ใส่ไม่ใส่ก็ได้ กระทรวงศึกษาธิการแจงด่วนปมข่าวลือยกเลิกชุดลูกเสือ ชุดลูกเสือยังอยู่ดี กระทรวงศึกษาธิการย้ำชัด แค่ให้โรงเรียนยืดหยุ่นเลือกชุดตามกิจกรรมเพื่อลดค่าใช้จ่าย เกิดความสับสนในโลกออนไลน์ยกใหญ่ค่ะ เกี่ยวกับข่าวลือ เรื่องการยกเลิก ชุดลูกเสือในโรงเรียน ล่าสุดกระทรวงศึกษาธิการ เขาได้ออกมาเคลียร์ชัดแล้วค่ะ เพื่อทำความเข้าใจกับผู้ปกครองและนักเรียนทั่วประเทศ รายงานแจ้งว่านายสิริพงศ์อังคสกุลเกียรติ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการ เขาได้ออกมายืนยัน ว่ากระทรวงไม่เคยมีประกาศ ยกเลิกการใส่ชุดลูกเสือเลยแม้แต่นิดเดียว ค่ะ สิ่งที่เปลี่ยนเนี่ยคือการปรับระเบียบ ให้โรงเรียนมีสิทธิ์เลือก ใช้ชุดนักเรียนที่เหมาะสม กับกิจกรรมต่างๆ มากขึ้น โดยเฉพาะกิจกรรมที่เคยบังคับให้ใส่ชุดลูกเสือเท่านั้น เช่นการเข้าค่าย หรือกิจกรรมรอบกองไฟ เนี่ย โรงเรียนสามารถพิจารณา เลือกใช้ชุดที่ใส่สบาย และเข้ากับกิจกรรมได้ค่ะ เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระ ค่าใช้จ่าย ผู้ปกครองในการซื้อชุดที่ไม่ต้องใช้ตลอดเวลา อย่างไรก็ตามกระทรวงศึกษาธิการ ย้ำชัดนะคะว่าชุดลูกเสือยังจำเป็นสำหรับเข้าร่วมกิจกรรมลูกเสือที่เป็นทางการ เช่นวันสถาปนาขนบเสือแห่งชาติ หรือกิจกรรมที่เชิญตัวแทนลูกเสือเข้าไปร่วมค่ะ ซึ่งกิจกรรมพวกนี้เนี่ยสมัครใจนะคะ ไม่ได้บังคับให้ทุกคนต้องมีชุดลูกเสือเพื่อเข้าร่วมค่ะ นอกจากนี้กระทรวงศึกษาธิการยังเน้นย้ำด้วยว่าการตัดสินใจเรื่องชุดแต่งกายของโรงเรียนเนี่ยต้องผ่านการพูดคุยและรับฟังความเห็นจากคณะกรรมการโรงเรียน และตัวแทนผู้ปกครอง ด้วย เพื่อให้ทุกฝ่ายเข้าใจและเห็นตรงกันค่ะ สรุปแล้วชุดลูกเสือยังคงอยู่นะคะ แต่การแต่งกายยืดหยุ่นขึ้น โรงเรียนมีอำนาจ เลือกชุดที่เหมาะกับกิจกรรม เองได้ เพื่อประโยชน์ของนักเรียนและลดภาระผู้ปกครองค่ะ